อ่ะวันนี้เราเดี๋ยวเป็นคลาสแรกเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนพร้อมนะสามสองหนึ่งไป
สวัสดีสวัสดีค่ะ
อุ้ยบอลคิดไหนเหรอจุดเด่น
เฮ้ยเอาผ้าออกหนู
เอาใบบัวมาปิดช้างอะไรน้องไม่มี
เอาแล้ว
ได้ออกได้ไหม
หนึ่ง
ไม่ถูกไม่ถูก
ไม่ถูกหนึ่ง สอง
ฝรั่งค่ะ
อ้าวมะม่วง
มะละกอ
เมลอน
แคนตาลูป
อ่าโอ้ยเราไม่ค่อยกินผลไม้ จะบ้าเหรอรักนะ
จะบ้าเหรอรักนะ
ไปที่รักนะนะสามสองหนึ่งไป
รักนะ
จะบ้าเหรอรักนะ
จะบ้าเหรอ
ฮะ
ลูกไม่บอกเลย หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน อยากทราบว่าเราสมควรสระผมวันไหนถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เราสมควรสระผมวันไหนไม่ค่อยสระผม วันที่เรารู้สึกว่าผมมันเริ่มเยิ้มหรือไม่ไหวแล้ว เวลาที่เราจะต้องออกกล้องหรือทำงานอะไรถ้าข้างบนมันมันมันไม่ดีหรือคนอยู่รอบข้างบุคลิกเราจะเสีย เพราะฉะนั้นอย่างดีก็แค่หนึ่งวันถึงสองวันสระทีแต่แน่ๆสามครั้งสระทีขอบคุณค่ะ
แอนชีแอนโทแอนนาใครเล่นเรื่องแอน
ถ้าคำถามนี้จะสื่อถึงหนังเรื่องแอนนะครับ ผมคิดว่าคนที่เป็นแอนนะครับก็คือตัวตัวเราเองทุกคน
เออใช่เวลาเวลาเข้าแถวแบบอย่างนี้นะ
เวลาเข้าแถวเด็ดยากแต่จริงเพื่อน
หมดเวลา
พูดหน่อยพูดดังๆหน่อย
ตาหันมา สัมภาษณ์สามสิบวิไป
ง่ายมาก
เข้าใจยัง
เข้าใจ
ปิกัสโซ่นะเนี่ย
เข้าใจ
อันนี้ต้ากำลังต้ากำลังวาดอยู่ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
วาดยังวาดยังอ่ะ
อันนี้คืออะไร
หนู พี่ทำมาดีนะคะ
บอกบอกพี่ต้าดังๆว่ามันคือรูปอะไร
อะไรคือของเราเหรอ
ไม่ของพี่จะเป็นคำการใบ้คำ
สามสิบวิ
ใช่การใบ้ค
ขอร้องเลยนะ
เอา
เอาแบบเอาแบบเป๊ะ
ไป
เอาแบบเป๊ะ
ตอนเธอว่าอะไร
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
โอเค
หนูในหัวหนูอ่ะ
ฉันว่าฉันฉันฉันว่าออมสินรู้ เออ
เอาสิหันมา
ออมสิน
ไหนมา
ค้างคาว
ดูดีๆ
กินกล้วย
โอเค
ก่อนจะข้างคาวกินกล้วย
ไม่เอาเย็นยังนั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวหมุน
ผีเสื้อกินมะเขือก่อน
เน้นการสื่อสาร
อันเดียวกันนะตอนแรกมันเป็นผีเสื้อมันมาเป็นค้างคาวได้ไงอ่ะ
มันคือค้างคาวนี่คือถ้
โจทย์แรกอนุสาวรีย์พัทยา เริ่มไป
พัทยา
ประกอบให้เป็นอนุสาวรีย์ที่คิดว่านี่คือพัทยาไง
คือเราต้องจับต่อตัวกันให้มันดูเป็นพัทยา
ำต้องต่อตัวเหรอคะ
ต่อตัวก็ได้หรือทำท่าทางไงก็ได้
จุดหนึ่งมาเรามาเล่นทรายกัน
งั้นเดี๋ยวฉันเป็นเจ็ตสกีเธอขี่ฉัน เอาไหม
เอาเหรอ
เออใช่เดี๋ยวพี่เป็นเจ็ตสกีเดี๋ยวพี่เป็นเจ็ตสกีแล้วหนูขี่พี่หนูขี่พี่หนูขี่พี่แล้วหนูก็ขี่
เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหม
มีเป็นอะไรมีเป็นต้นมะพร้าวได้ไหม
อันนี้เป็นสถานที่ค่ะ
มีมอเตอร์ไซค์หรอ หรือว่าเป็นสัตว์ทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช้เวลาคิด อุ้ยมีสองคนนี้ด้วย
สถานที่
เออ
ไม่เป็นไรดูหน้าก่อน
โอเคเดี๋ยวนะ
ดูจะดูเมื่อย
เจตสกี
เออมันน่าจะเป็นที่ไหนปะ
ทะเล ต้องเป็นทะเลแบบละเอียดเลย
ใช่แบบมันเป็นสถานที่
พัทยา
โอเคนิ่งๆนะนิ่ง
อ๋อเอา
ๆโอเคนะเอานะ
ยากมาก บ้านสายทอง
สวัสดีครับเจลาโต้ Vibie นะครับ
กีตาร์ Vibie ค่ะ
เนเน่ Vibie ค่ะ
บี Vibie ครับ
ครับ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับ
กีเพิ่งจบคลาส ice breaking กันไปค่ะ
ก็มา workshop ice breaking เนาะเป็นไงบ้าง
อุ้ยวันนี้ชอบชอบคลาสวันนี้มากรู้สึกเหมือนแบบได้ใช้ร่างกายแล้วก็ไหวพริบ
จริง เมื่อกี้
สนุกมาก
เมื่อกี้เล่นเกมไปหลายเกมเลย
อืม
อืมรู้สึกเป็นไงบ้างน้องบีมวันนี้
สนุกมากครับ ชอบมากครับ happy ครับ
เออแอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเกมเมื่อกี้เราเล่นคือเป็นอนุสาวรีย์ใช่ไหมเออแอบแอบลุ้นแบบว่าเฮ้ยเราจะคิด create ได้ไหมอะไรอย่างนี้เออแล้วสุดท้ายเราก็ร่วมมือกันใช่ไหม ฝากด้วยนะครับผม VIBIE ไอ ดี นะครับ J L A T O H ครับ แล้วก็ ไอ จี J A Y L A T O เก้าสอง ครับผม
ค่ะ แล้วก็ของต้านะคะ VIBIE ไอ ดี T A R G E E ค่ะ ก็คือตากี หรือถ้าเป็น ไอ จี ก็เป็น T A R G E E A S ค่ะ
ส่วนของเนเน่นะคะ VIBIE ไอ ดี คือ N A Y N A Y ค่ะ ส่วน ไอ จี นะคะก็จะเป็น N A Y underscore N A N T H A N U T ค่ะ
แล้วก็ Vibie ไอ ดี ของบีมนะครับ L B W D M L ครับ ส่วน ไอ จี นะครับ B W D M K A N T H O R N ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะคะ
ใช่
ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย